โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่ผมเอลเองนะครับ และนี่เป็น EP พิเศษนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนะครับ ว่า 1 วันเราได้เพชรประมาณเท่าไหร่นะ โอเคก็ประมาณ 1,000 นะ โดยประมาณน่าจะ 1,000 นะครับผม กับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆหรือใหม่ๆนะ แต่เก่าๆน่าจะได้เพชรเยอะกว่านิดหน่อยนะ เพราะว่าเขาเปิดนานแล้วนะ เพชรก็เลยได้มานะ ก็เป็น EP พิเศษนะครับสำหรับการหาเพชรนะ สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยหรือว่าสายเติมก็ตามนะครับ แต่ 1 วันเราจะได้ประมาณ 1,000 ทุกวันนะครับ แน่ๆนะครับ ก็จะมาดูกันว่าแน่ๆมันได้อะไรมั่งนะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับต้อนรับปี 2024 นั่นเอง อย่างแรกทำมาที่โซก่อนนะครับ ก็คือโซเชียลนั่นเอง 50 เพชรนะครับ กับโก 10,000 นะ ก็ 50 เพชรนะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้มุมซ้ายของคลิปนะ ต่อไปก็เป็นโฆษณานะครับ 5 ครั้งนะครับ 250 เพชรนะ ครั้งละ 50 นะ 5 ครั้งก็ 250 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น 300 เพชรแล้วนะ โอเค ก็มาต่อที่นี่นะครับ อีก 120 เพชรนะ 40 กับ 80 นะ เป็น 420 แล้วนะครับ ก็ไปต่อนะครับ มาที่ไซตามะนะครับ นี่นะครับ นี่ก็อีก 30 เพชรนะ เป็น 450 เพชรแล้วนะครับผม โอเค ก็ไปต่อกันนะครับ 450 เพชรแล้วนะครับ มาที่จ้างนะครับ นี่นะครับ quest นะครับ นี่อีก 50 นะครับ เป็น 500 เพชรแล้วนะ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมก็คิดประมาณสัก 50 เพชรนะ ก็ส่วนใหญ่จะได้ต่ำๆเลยนะครับ วันหนึ่งต้อง 50 เพชรนะ โอเค ถ้าเป็นกล่องสีม่วงอย่างเดียวนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ หรือว่าถ้าใครได้น้อยกว่านี้ก็หักลบเอาเองนะ แต่เป็นผมคิดเป็น500 เอ้ย50 เพชรนะ เป็น 550 แล้วนะตอนนี้ โอเค ก็ไปต่อครับ มาที่กิลนะครับ จาก 550 นะครับ มาที่กิลนะครับผม นี่ครับ เป็นอีก นี่ผมคิดเป็น 70 แล้วกันนะครับ เป็น 620 นะครับผม ก็จะมีนี่นะ พวกกีกี้นะ ตีแล้วได้เพชรอีกนะ แต่ผมไม่นับนะครับผม แล้วก็จะมีกล่องด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะกล่องนี้มันจะมีเพชรด้วยนะ นี่นะ มีเพชรด้วยนะ ก็ประมาณสัก50นะ แต่ มาได้ทุกวันนะครับ ผมก็คิดไปแล้วกัน จาก 600 นะครับ จาก 620 นะครับ เป็น 670 นะ คิดสัก 50 แล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เป็น 670 นะครับ ก็ไปต่อนะครับ ก็ศึกด่วนนะครับ 670 นะครับ นี่ก็เป็น 720 แล้วนะครับ นี่ก็ 720 แล้วนะครับผม โอเค ก็ไปต่อนะครับ นี่นะครับดวล real time นะครับผมดวล real time อีก 100 นะครับ จาก 720 นะครับ เป็น 820 นะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนั่นก็คือลานประลองครับผม ลานประลองเราได้ยังไง ก็คือทุกวันนะครับ เราจะได้แน่นอนนะครับ ทุกประมาณ2 ทุ่มนะ มันจะมีกล่องมาอยู่นะ โอเค ถ้าเราอยู่ rank สูงสุดนะครับ ก็คือ rank เพชรนะครับ นี่นะครับ diamond นะ มันก็จะมี บอกนะว่าเอ้ยเราอ่ะอยู่ นี่นะครับมันจะได้เพชรแน่นอนนะเอ้ยมันต้องดูตรงไหน เดี๋ยวผมหาก่อน ไม่เป็นไรนะดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่มันจะแจกนี่นะครับนี่นะครับ นี่อันดับลานประลองของคุณนะครับลำดับเพชรนะมันจะได้ทุกวันแน่นอนนะครับแต่เวลานี่ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะก็ประมาณนี้จาก820เป็น 1,020 เพชรนะใครได้น้อยหรือมากกว่านี้ก็หักลบเอานะครับแล้วก็มันมีอีกต่างๆอีกเยอะแยะเลยนะที่ว่าได้แน่ๆนะก็แต่ผมไม่ได้มาคำนวณให้นะก็ประมาณนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใน EP ต่อไปครับบาย